วันนี้มาบ้านที่ต้นไม้ใหญ่นะวะ เดี๋ยวพาไปแลว่าต้นไม้ใหญ่ ว่าต้นไม้ใหญ่ ต้นขามเนี่ยว่า เดี๋ยวพาไปแลไป เพื่อนช่องทวีศักดิ์ ทวีศักดิ์กันนะ ทวีศักดิ์ กิ่งเกาะยาวเนี่ย เดี๋ยวพาไปแลต้นไม้ พาไปแลต้นไม้ ปรางมาแจกซองมัสยิด ปรางแจกซองมัสยิด เราได้ซอย นี่ จางหลาง จางหลาง มาจางหลาง เดี๋ยวมาแลต้นไม้ต้นขามเนี่ย ใหญ่ต้นขาม ต้นขามใหญ่
นี่ครับ นี่ต้นสองครับ
นี่ต้น โอ้โห
ต้นที่สองไง
นั่น ครับ ไปเลย ไปเลย เราแลต้นเดียวพอก็ได้นะวันนี้เนาะ
ครับ
ไปมาเนี่ย มากับจอ มากับทวีศักดิ์ นี่ ก็เดี๋ยวพาไปแลต้นขามครับท่านผู้ชม เนี่ยมาสองคนวันนี้ นี่ ไปเลย ไปเลย เห็นว่าก็ใหญ่ต้นขาม ก็โอนต้นขามเนี่ยว่า เนี่ย วันนี้พามาถึงจางหลางเลยวันนี้ โอ้โห นู่น นู่น พบแล้ว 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 โอ้ นี่ก็ใหญ่ก็โอนวันนี้คุณ
ครับ
โอ้ นี่
ต้นเล็กนะ
นั่นเนาะ นี่วันนี้ นี่อายุ นี่อายุกี่ปีมัน
อันนี้ก็ประมาณสัก 200 นะ
นี่
ครับ
โอ้ 200 ปีเนาะ
ครับ
โอ้โห ต้นใหญ่โตเลยท่านผู้ชมเออ นี่ต้นขาม นี่พาไปไหนวันนี้ ต้นนี้นี่
นี่พาย้ายไป
นั่น
ให้ที่บ้าน
นั่นนู่น พาย้ายที่บ้าน
ครับ ให้นี่ครับ ไม่ใช่
โอ้ นั่นให้นี่เนาะ
ใช่ครับ
ให้นะวันเนาะ
ครับ
โอ้ แล้วก็พาไว้ที่ไหน ที่บ้านก็
ครับ ที่บ้านเขา แต่ว่า
โอ้โห
เขาเสียค่าใช้จ่ายเองนะ
นั่นเนาะ
ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยวันเนาะ ต้นใหญ่โตเลย อ๋อ นี่เขาขุดไปนี่วัน
ครับ นี่ถมเลย อะไรถมใส่ขุยเปล่าแล้วก็ใส่
โอ้ นั่นเนาะ
ใส่น้ำยาเร่งราก
โอ้ ใส่น้ำยาเร่งรากแล้ว
ครับ
นี่เรียบร้อยมาแล้ว เท้ายก
ครับ อีก 3 เดือนก็
โอ้ 3 เดือนก็มาเอา
ครับ แต่ว่า 15 วันจะรดน้ำสักที
โอ้ โอ้ นั่นเนาะ
ครับ
โอ้ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่โตครับท่านผู้ชมเออ ใหญ่โตเลยแหละครับ ต้นขาม ต้นขามต้นเต้าเลย โอ้โห สุดยอดจริงเนาะ
นี่ต้นหนึ่ง
ให้นะบ่เนาะ ให้นี่เนาะ
ครับ ให้ครับ
ให้เนี่ย เขาให้เนี่ยว่ะ
ครับ ให้สองต้นเลย
ให้สองต้น
อันนี้ต้นเล็กนี่
นั่นเนาะ
ครับ
โอเค วันนี้ปรางมาแจกซองงานมัสยิด พร้อมมาแลต้นขาม อายุเป็น 100 200 ปีแต่ว่า พอดีก็มาขุดโอนไปให้เขา แต่ว่าเขาให้ ขามนี้เขาให้ ที่บ้านให้ เขาให้ที่บ้านไปแล้ว
แก่นนะเพื่อนนะ
ฮะ
แก่นนะ
นั่นแก่นมีเหรอ
ครับ ปกติต้นขามมีแก่น
นั่น ไอ้นี่มีแก่นเนาะ
มีต้นเดียวเลย
นั่นเนาะ
นั่นน่ะ
โอ้ ต้นใหญ่เลยเนาะ
ครับ
โอ้โห นี่ต้นที่สองครับ พี่น้องเออ เนี่ยมาแลต้นขามต้นใหญ่เนี่ย แต่ว่า โอ้ วันนี้ป้านกันเลยนะ โอ้โห โอ้โหเนาะ โอ้ นี่ก็ลงมาเป็นนี้เลย
มัน
โอ้โห ต้นใหญ่โตเนาะ ต้นนี้เนาะ
แม่
นี่กี่ร้อยปีวะต้นนี้นี่
นี่ 200 เหลือนะ
นั่นนู่น ครับ โอ้โห นี่ พามาแลต้นขามนี่มาพบต้นที่สองแล้วพี่น้องเออ เดี๋ยวมาแลว่าต้นขามใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ครับพี่น้อง เนี่ยมาแลนี่ เขามาขุดเรียบร้อยมาแล้ว ขุดเรียบร้อยมาแล้ว พร้อมอีโอนนี่ 2 เดือนเนี่ยมันก็โอนนึง โอ้โห ต้น
2 เดือนถึง 3 เดือน
นั่น ต้นนี้ อ๋อ นี่ก็ทำแบบนี้เนาะ
ครับ นี่รดน้ำ ได้รด
โอ้
รดน้ำเร่งรากครับ
นั่นเนาะ
ครับ
โอ้ รดน้ำเร่งรากหมดเลย
ครับ
ให้ก็เปล่าๆ นี่เนาะๆ
ครับ ให้เปล่า
ให้เปล่าๆ เรียกว่า
แต่ค่าเคลื่อนย้ายตอนไล่ ค่าแรงค่าอะไรนะ
โอ้ นี่มันอยู่นู้นไปนู้น
ค่าเคลื่อนย้ายตอนนู้นเกตเต้น
นั่น
ครับ โอ้ ตั้งค่าแรงกันเพื่อน
นั่นเนาะ
รถ ค่าตัดกิ่ง
โอเค เดี๋ยวเราหลบแล้วนั่น เสร็จแล้ว ไป
ไป